ขอดูสัญญาซึ่งก็เขาส่งมาให้เนี่ยมันเป็นแค่สัญญาเช่าบ้านมันไม่ใช่สัญญาเช่าที่เท่าที่ เมื่อมันเป็นสัญญาเช่าบ้านเนี่ยก็เขาไม่ให้เช่าก็จบ ไม่มีอำนาจอะไรที่แต่ถ้าเป็นสัญญาเช่าที่เนี่ยมันจะต้องไปดูกับคนที่ปลูกสร้าง ใครที่ทำหน้าที่ปลูกสร้าง คนคนนั้นน่าจะเป็นผู้ถือสัญญาเช่าที่ว่ามันหมดอายุหรือยัง ถ้าเขายอมให้ดูก็จะได้รู้ว่าเขาเรียกคืนเนี่ยมันหมดอายุไหมถ้าไม่หมดอายุเนี่ยถือว่าเขาผิด สองต่อก็คือสองต่ออยู่แน่อยู่แล้วคือหนึ่งสัญญาเช่าบ้านกับสองไอ้หนึ่งสัญญาเช่าที่สองสัญญาเช่าบ้านไอ้สัญญาเช่าที่ก็ให้แก่ผู้ก่อสร้างไอ้สัญญาเช่าบ้านเนี่ยให้แก่ผู้เช่าบ้าน แล้วผู้เช่าบ้านก็ไม่ได้กำหนดด้วยว่าจะเลิกเช่าเมื่อไหร่จะไม่ให้เช่าเมื่อไหร่แต่ราคาเช่าก็กำหนดไว้ถูกมาก ซึ่งเราก็มองว่ามันก็ไม่มีอำนาจต่อรองใดๆแต่มันมีบ้านอยู่สองหลังที่มันมีสัญญาที่เขาส่งมาให้ดูที่ผู้เช่าเนี่ย ไปทำสัญญากับนายน้ำฝน หรือสมภารเรื่องของการ ทำเงินเขาเรียกว่าสัญญา เช่าเซ้ง ซึ่งมันมีอายุสัญญา แต่ว่าถ้าจะไล่เขาเนี่ยมันจะต้องชดเชย ซึ่งไม่รู้ว่าบ้านนั้นจะกล้าเรียกร้องฟ้องไหมเพราะว่าเขาจ่ายเงินกับนายน้ำฝน จ่ายเงินกับสมภารอีกบ้านหลังหนึ่งก็คือบ้านที่เข้าโครงการเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายอะไรฝ่ายเทศบาล ที่ทำโครงการนี้แล้วไปใช้ที่วัดนี้แล้วก็ทำบ้าน ทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าจะไปขับไล่เขาเนี่ย ต้องให้เทศบาลเป็นคนเดินเรื่อง เพราะเทศบาลเป็นเจ้าของโครงการ มันมีอยู่หลังหนึ่งที่คนพิการน่ะ ทีนี้ก็มีข้อแนะนำกลับไปว่าถ้าจะให้อำนาจของ สมภารเนี่ยหมดสิ้นไป ซึ่งทุกคนบอกว่าสมภารเนี่ยไม่ได้เป็นสมภารแล้วเพราะมีหลักฐาน มีการพูดคุยกันว่าสมภารเนี่ย เป็นผู้ที่ทุศีลเป็นไม่ถูกต้องไม่ได้มีอำนาจอะไรเพราะงั้นก็ต้องไปหาหลักฐานมาเพราะมันมีกฎหมายยืนยัน เป็นเรื่องว่าอำนาจของสมภารต้องเป็นพระสังฆาธิการแล้วพระสังฆาธิการต้องประกอบไปด้วยศีล ด้วยจรรยาพระสังฆาธิการ ถ้าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้เป็นพระแล้ว เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้อำนาจของสมภารบังคับคุณก็ไม่ต้องโดนรื้อไล่ หลวงปู่ก็แนะนำเข้าไปเอาไปหามาไอ้บ้านลูกสาวใครที่ ไอ้ลูกสาวคนนั้นน่ะลองไปถามดูว่ามันกล้ามาเป็นพยานไหม <laughs> จริงๆอ่ะวันนั้นน่าจะมาทำไมไม่มา
ไม่มีใครรู้เลยครับ เขารู้มาอยู่แล้ว
ก็เนี่ยคนของเรามันเป็นไงไม่ค่อยตาม
เดินที่ไว้ที่มันลงได้
<laughs>
มาทำตามที่
ก็แนะนำเข้าไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของอบต.ที่มา เราก็ วันนั้นเขาโทรไปหาเขาไปหาหลวงพ่อชุน เจ้าคณะจังหวัดแล้วหลวงพ่อชุนก็อายุจะ90แล้วเขายังอุตส่าห์โทรมาไม่มีใครรับสายก็จะมาด้วยตัวเอง สุดท้ายก็มีคนเอาโทรศัพท์วิ่งมาให้คุยคุยไปคุยมาก็ ไอ้เนี่ยนายกอบต.เนี่ยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนี่ยนะ วิ่งเข้าไปหาหลวงพ่อบอกให้มาช่วยเจรจากับหลวงปู่บอกว่าจะเจรจาอะไรแค่คุณเอาเงินไปคืนเขาก็จบแล้ว คุณไม่ต้องมาเจรจาอะไรเรื่องของเรื่องคือคุณไปหาคนที่เขาเดือดร้อนเอาเงินไปคืนเขาดอกเขาไม่เอาเขาเอาต้นอย่างเดียว
คืนเขา
ก็ไม่รู้
ตั้งเยอะแยะ
ก็มันก็ต้องไปหาวิธีการที่เป็นถึงนายก เทศมนตรี เงินร่วม20 ล้านเนี่ยเอาทยอยส่งเข้าไปทีละเจ้าทีละเจ้าแต่ไม่ใช่เบี้ยหัวแตกสมมุติว่าเจ้านี้ 50,000 เอาไปเลยป้า 50,000 นี่ยายเอาไป100,000อะไรเงี้ยให้เขาไปเป็นลายๆไปอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะให้ทีเดียวไม่หมดก็ตามทีก็แนะนำเข้าไป เท่านี้มันก็จบคนเขาก็ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวเขาไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลคนเฒ่าคนแก่ เขาอยากได้เงินคืน พูดไปร้องไห้ไปนั่นน่ะไม่มีไม่แล้วหลวงพ่อชุนก็ไม่ได้รู้ถึงความทุกข์ยากของชาวบ้านไงก็บอกว่านี่ลูกศิษย์ผมลูกศิษย์ผมหลวงปู่ก็เลยด่าไปเลย บอกว่ามึงนี่ตอนได้ตังค์เนี่ยมึงไม่ได้ไปบอกหลวงพ่อแต่ตอนมึงโดนจะจับเนี่ยมึงไปบอกหลวงพ่อให้มาช่วยเนี่ยมันถูกต้องที่ไหน เลยเตือนไป เลยสอนไป และเห็นว่าตอนหลังนี่ไปหาอัยการสูงสุดตอนที่เขามาที่ อะไรนะ ราชภัฏใช่ไหม ที่มาเปิดงานอะไรอัยการสูงสุดมาเปิดงานอะไรที่ราชภัฏนี่ไปหาอัยการสูงสุด ไปพูดไปคุยแล้วก็เห็นว่าผอ.ราชภัฏ หลุดจากคดีของปปช.เดี๋ยวต้องตามถามปปช.หน่อย เรื่องคดีซื้อที่อะไรอะไร เดี๋ยวไล่ตามมันมีประเด็นที่จะต้องตามถามทวงปปช. ครบแล้วเหรอแค่นี้
กำลังมา
อ้าวโอเค อ้าวเคเบิลประสาน
ที่ดีเกิดจากสมดุลธาตุทั้งสี่ของร่างกาย เครื่องดื่มสมุนไพรตาสบาย เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรจากธรรมชาติแท้ 100% มีรสชาติดีดื่มง่าย หวานสมุนไพรชุ่มคอ สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัย เครื่องดื่มสมุนไพรตาสบาย สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติหลากหลายชนิด ด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัยและ
เพื่อความมั่นคงของอนาคตพลังงานของชาติอีกรอบหนึ่งซึ่งเคยลั่นปากลั่นวาจาไว้ว่าจะไม่จัด เพราะคิดว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือครั้งที่2เนี่ยในวันที่24เนี่ยมันน่าจะได้คำตอบอย่างชัดเจนจากภาคประชาชนที่ควรจะต้องมีข้อเสนอดีๆให้กับฝ่ายรัฐเพราะเหตุผลว่าในเวลาช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ฝ่ายกลุ่มก้อนผลประโยชน์พลังงานเนี่ยเขาได้นำเสนอข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อคิดเห็นของฝ่ายเขาให้แก่รัฐไปแล้วรัฐก็ยังรอฝ่ายภาคประชาชนซึ่งก็จะหวังได้ว่าซึ่งเขาก็มุ่งหวังว่ามันจะได้มาจากวงเสวนาแต่หลังจากมีการเสวนาไป2รอบเนี่ยมันไม่ได้คำตอบด้วยเหตุผลว่า ผู้ที่เข้ามาตั้งประเด็นคำถามก็มาสร้างวิวาทะทำให้เกิดปัญหาในการที่จะนำมาซึ่งทิศทางพลังงานที่ชัดเจน ซึ่งหลวงปู่ก็รู้สึกผิดหวังก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าผิดหวังและก็เหนื่อยแต่เที่ยวนี้เนี่ยคิดว่าจะต้องทำด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งของกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนที่เคลื่อนไหวพลังงาน เราก็จะใช้ประชาชนคนแจ้งวัฒนะและแกนนำคนแจ้งวัฒนะและผู้รู้นักวิชาการที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่เขาไม่ก่อเกี่ยวอะไรกับกลุ่มนี้ ให้มาช่วยให้ข้อมูลแล้วก็มาพูดคุย ที่จะถามทิศทางพลังงานแล้วก็เสนอแนะวิธีการที่จะจัดการบริหารพลังงานให้เป็นประโยชน์อย่างยั่งยืน ทั้งพลังงานฟอสซิลและพลังงานทางเลือก อันนี้คือวันพรุ่งนี้เราจะเริ่ม เช้ารอบเช้าตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง บ่าย 2 โมงเนี่ยมันจะเป็นการ รวมหัวกันก่อนรวมหัวกันระหว่างประชาชน ว่าเราจะมีตั้งประเด็นคำถามอะไรมีข้อมูลอะไรที่จะนำมาใช้ ในการซักถามแล้วก็จะนำเสนออะไร แล้วก็ภาคบ่ายฝ่าย กระทรวงพลังงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและปตท.และก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาจะมาร่วม นะเขาจะมาร่วมเพื่อให้เราได้ถามข้อมูลได้เสนอประเด็น ซึ่งการจัดเวทีครั้งนี้ก็จะจัดไม่เหมือนกับที่ผ่านมาก็คือจะแยกปตท.ผลประโยชน์พลังงานออกจากคณะกรรมการกำกับดูแลพลังงาน เพื่อไม่ให้เขาเอื้อกันในคำถามและคำตอบไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่า คนคนเดียวตอบปัญหาทุกอย่างได้เหมือนกับไปครอบงำฝ่ายรัฐบาล เพราะว่าถามว่าสามารถจะจัดแยกกันได้อย่างนี้แต่ที่วัดอ้อน้อยเนี่ยมีพื้นที่ตั้ง200กว่าไร่เดี๋ยวอาจจะไปจัดให้มันไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งไปอยู่หอระฆังอีกฝ่ายไปอยู่เมนอะไรก็ได้แต่ให้แน่ๆก็คือให้เขาแยกกันที่จะตอบปัญหาแล้วก็แก้ไขสิ่งที่เราสงสัย อันนี้คือวันพรุ่งนี้วันที่30ที่จริงแล้วอยากจะเชิญเขาตั้งแต่เช้าเผอิญเขามีกิจกรรมที่จะต้องส่งมอบหน้าที่เพราะมันเป็นวัน ปลดเกษียณ ของข้าราชการทุกกรมกองเขาก็เลยแบ่งเวลาให้มาได้ตอนภาคบ่ายแก่ๆงั้นสรุปรวมๆก็คือพรุ่งนี้เราจะ เริ่มทำในภาคประชาชน ที่เราคิดว่าเราไม่สร้างความขัดแย้งแต่ใช้กระบวนการการพูดคุยเพื่อนำไปสู่ข้อยุติแห่งปัญหา วิธีคิดของเรา เราคิดอย่างนี้ส่วนคำถามใดที่จะนำมาซึ่งความขัดแย้ง เราจะไม่ถามแต่ถ้าคำถามใดที่จะนำมาซึ่งข้อเท็จจริงและสามารถชี้ทิศทางพลังงานที่ชัดเจนได้เราจะถาม ส่วนอะไรที่มันเป็นข้อสงสัยที่นำมาซึ่งความขัดแย้งถ้ามีหลักฐานมีเอกสารสำหรับผู้ถามเราก็จะรวบรวมเพื่อจะนำมาซึ่งการฟ้องร้องกล่าวโทษในที่สุดถ้าหากว่ามันเป็นข้อเท็จจริง และสามารถชี้มูลได้ในชั้นศาล เราก็จะใช้วิธีการเจรจาพูดคุยเพื่อหาข้อยุติ แล้วก็นำมาซึ่งทิศทางพลังงานที่ยั่งยืนของบ้านเมืองต่อไป ก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วถามว่าพรุ่งนี้จะจบได้ไหมจะพยายามให้จบถ้าจบเนี่ยวันศุกร์เราจะได้นำเสนอ ข้อมูลและก็ข้อเสนอของภาคประชาชนแก่คสช.แต่ถ้าไม่จบก็อาจจะมีอีกสักครั้งสองครั้งก็อาจจะใช้เวทีเล็กเพราะถ้าขืนไปใช้เวทีใหญ่อย่างเวทีหอประชุม กองทัพบกเดี๋ยวจะเจอข้อหาเด็กเส้นอีกก็เลยไม่ใช้เวทีนั้นละจะใช้เวทีเล็กก็คือใช้เวทีวัด หรือถ้าจะใช้เวทีใหญ่ระดับนั้นอีกเนี่ยก็คงจะต้อง ทำความเข้าใจให้เข้าใจว่านี่มันไม่ใช่เรื่องเส้นสายแต่นี่มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของบ้านเมือง แล้วเราก็จะใช้เวทีที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะทุกครั้งที่มีการจัดเสวนาเนี่ย วัดอ้อน้อยโดยพุทธอิสระเป็นผู้จ่ายตังค์เองนะ เป็นผู้ชักทุนเองนะแม้แต่เอกสารเนี่ยแต่ค่าอาหารน่ะปตท.ก็หามานะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราไปได้ประโยชน์จากปตท.หรือกลุ่มก้อนพลังงานนะ อย่าเข้าใจอะไรผิดแม้แต่น้ำเองเรายังเอาไปแจกเอาไปกินกันเองเลยไปแจกทานกันเองเลย อันนี้คือของจริงนี่คือความเป็นจริง
ที่มาร่วม คุยกับหลวงปู่ด้วยเกี่ยวกับเรื่องกระทรวงต่างๆเนี่ยหลวงปู่พอจะเปิดเผยชื่อได้ครับ
ก็มีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานแห่งชาติ1 2ก็คือกระทรวงพลังงานคือตัวแทนของท่าน ปลัดกระทรวงก็อาจจะเป็นอธิบดีหรือรองอธิบดีหรือรองปลัดกระทรวงซึ่งตอนนี้ทราบว่าเข้าไปบรูไนเพื่อจะไปเจรจาเรื่องพลังงานกับคุณปิยสวัสดิ์ซึ่งเราก็บอกว่าใครก็ได้ที่ผู้อำนวยการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งเขาก็จะส่งรองผู้อำนวยการมา แล้วก็ มีส่วนที่เกี่ยวข้องนอกจากปตท.กลุ่มก้อน ผลประโยชน์พลังงานแล้วเราก็จะเชิญการไฟฟ้าฝ่าย ส่วนภูมิภาค แล้วก็นครหลวงมาด้วยเพราะว่าเรามีคำถามในประเด็นที่ว่าเป็นไปได้ไหมว่า3การไฟฟ้าเนี่ยมันจะรวมกันเป็นหนึ่ง เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแล้วก็ประหยัดงบประมาณในการที่จะบริหารจัดการเพื่อการตรวจทานได้ทั่วถึง อันนี้คือประเด็นที่เราคิดว่ามันน่าจะให้การไฟฟ้าทั้ง3การไฟฟ้ามานั่งรวมกันเพื่อจะให้เราได้ถาม แล้วก็เสนอแนะข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อคิดเห็นที่เขาขัดแย้งแตกต่างดูมุมมองของพวกเขาซึ่งเราจะถกกันแบบหาคนผิดคนถูก อันไหนที่ตอบไม่ได้ก็ละเอาไว้ก่อนในฐานที่เข้าใจแล้วก็จะไปหาคำตอบในอนาคตหรือว่าอันไหนที่เราถามแล้ว เขาไม่เข้าใจคำถามก็ละเอาไว้ก่อนซึ่งจะต้องนำมาซึ่งการตั้งประเด็นคำถามในอนาคต คำว่าอนาคตของเราเนี่ยต้องช้าไม่ได้เพราะถ้าช้าเนี่ยเราจะเสียโอกาสภาคประชาชน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มก้อนผลประโยชน์พลังงานเนี่ยเขาส่งไปแล้ว ถึงขนาดคุณมนูญศิริวัลเนี่ยออกมาประกาศว่าจะขึ้นลอยตัวค่าแก๊สธรรมชาติ ทุกชนิดรวมทั้ง น้ำมันด้วยเนี่ย เราก็จะต้องมีคำถามต่อไปว่าไอ้การประกาศอย่างนี้เนี่ยมันเท่ากับว่าเขาเรียกว่าอะไรชักจูงหรือว่าชี้นำให้ภาคประชาชนคล้อยตามด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยรัฐต้องมีนโยบายให้ชัดเจนว่าจะเยียวยาคนมีรายได้น้อยอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่เราต้องตั้งประเด็นถามด้วยความสงสัย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายก้อนกลุ่มก้อนพลังงานของหม่อมกรคุณรสนาเนี่ยน่าจะตั้งประเด็นถามอย่างนี้แต่เขาทำไมไม่ถามเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าเมื่อรัฐจะปล่อยลอยตัวแล้วเนี่ยจะมีการเยียวยาภาคประชาชนผู้มีรายได้น้อยอย่างไรและเอามาตรฐานบรรทัดฐานอะไรในการเยียวยา อันนี้เราต้องมาคุยกัน มีใครถามอะไรอีกไหม สรุปรวมๆก็คือพรุ่งนี้ณศาลาวัดอ้อน้อย ภาคประชาชนคุยกันระดมความคิดก็ตั้งแต่เช้า 9 โมง 10 โมงเป็นต้นไปภาคราชการมามีส่วนร่วมและกลุ่มก้อนผลประโยชน์พลังงานมามีส่วนร่วมก็ตั้งแต่ 3 โมงบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป ทำสองรอบก็เพราะว่ารอบแรกเพื่อเป็นการระดมหัวคิด รอบที่สองก็คือเพื่อหาคำถามหาคำตอบ หาคำตอบแล้วก็หาข้อสรุปร่วมกัน ฉันคิดว่า วันธรรมดาจะมากไหมเนี่ยฉันคิดว่าก็ทุกคนมีความตั้งใจดีนะเพราะวันนั้นเราคุยกับแกนนำแต่ละจังหวัดแล้วเนี่ยทุกคนอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมฉันคิดว่ามากพอสมควรแหละส่วนจะมากเท่ากับที่อยู่ในเวทีเสวนากองทัพบกหรือไม่เนี่ยฉันก็ยังไม่แน่ใจแต่คงจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะเวทีเสวนากองทัพบกนี่ประมาณ 2,000 กว่า ประมาณ 2,000 กว่า ตรงนี้สักประมาณ 300-500 ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะเพราะว่าแต่ละคนก็มาจากหลายจังหวัดเนี่ยไม่ใช่มาจากจังหวัดเดียว เพราะเขาเป็นตัวแทนแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด มาทั้งหมดก็ประมาณสัก7 8 9 จังหวัดประมาณ9 จังหวัด ก็ในภาคประชาชน ในภาคประชาชนที่จะส่งมา ก็มีอยุธยาราชบุรีเพชรบุรีนครสวรรค์ ปทุมธานีนนทบุรี นครปฐมเขาก็แกนนำเขาก็มา นั่งคุยก็รับปากว่าเดี๋ยวจะมาร่วม แล้วก็มีเพชรบูรณ์ใช่ไหม กำแพงเพชร แล้วก็ ชัยนาท ประจวบ ดูจะเกินด้วยมั้ง ลพบุรีด้วยลพบุรีด้วย ก็ ทุกจังหวัดที่ไปอยู่ในเวทีแจ้งวัฒนะนั่นแหละ เขาก็จะมาร่วม แล้วว่าทุกคนมีความมุ่งหวังว่าไอ้การต่อสู้เพื่อพลังงานเนี่ยมันก่อกำเนิดเกิดจากเวทีแจ้งวัฒนะเราก็อยากจะใช้ให้เวทีแจ้งวัฒนะผลักดันให้เกิดผลสำเร็จในนโยบายที่เราประกาศและใช้ต่อสู้ คุณกรณ์คุณหมอกมลพันธ์นี่ก็เข้าไปใช้ในเวทีนี้ สำหรับที่จะขับเคลื่อนเรื่องพลังงานเพราะเวทีอื่นเขาไม่ได้ให้เข้าไป ก็ใช้เวทีของเราเพราะงั้นเราก็หวังว่าจะพึ่งเขาแต่ที่ผ่านมาเนี่ยสองครั้งเนี่ยทำให้เห็นว่าเราพึ่งไม่ได้เพราะว่ากระบวนการ ต่อสู้เขายังย้ำอยู่ในเรื่องวิวาทะเพื่อหาคนถูกคนผิดเราก็คิดว่าเราก็หาพึ่งตัวเองแล้วกันวันนี้ฉันเลยลง Facebook ว่าใช้หลักอัตตาหิอัตโนนาโถไปดูใน Facebook แล้วกันวันนี้เพิ่งจะลงตอนเช้า แล้ว
ครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนี้ถ้าเราแบ่งแยก กลุ่มคนออกเป็นสามกลุ่มก็มีภาคประชาชนภาคการเมืองภาคราชการ
ไม่ภาคประชาชน
การ กับ
ภาคกลุ่มก้อนผลประโยชน์พลังงานและก็ภาคข้าราชการการเมืองไม่เข้ามาเกี่ยว ภาคผลประโยชน์พลังงานมีใครบ้างอ่ะก็มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็ปตท. แล้วก็ปิโตรเคมีอันนี้คือภาคผลประโยชน์พลังงานส่วนภาคข้าราชการก็มีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานแห่งชาติ แล้วก็กระทรวงพลังงาน อันนี้ภาคราชการแล้วก็ภาคประชาชนก็มีพวกเรา ประชาชน ก็จะจัดที่นั่งแยกกันเลยไม่ให้รวมกัน
ที่ผ่านมาก็จะมองว่ากลุ่มที่มีผลประโยชน์กับ
กับข้าราชการรวมกัน
ข้าราชการนี้ก็จะรวมกันไปเหมือนกับว่า
เพราะว่ามีพื้นที่จำกัดไงก็แค่นั้นก็ยังจะเดินแอบกันไม่ได้แล้วเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดเพราะทุกคนก็อยากจะมีหน้ามีตาเป็น